เราก็หมุนกลับมาปุ๊บ นี่ครับ เอาแรงขนาดไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ ความชอบส่วนบุคคลเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมช่องดี้คนวังเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับเป็นความรู้นะครับหรือว่าเคล็ดลับเกี่ยวกับ เรื่องไฟแช็กนะครับเนี่ยวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการ ปรับระดับไฟแช็กนะครับก็คือหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ คุณแม่บ้านแม่เรือนทั้งหลายนะครับอาจจะยัง ไม่รู้หรือว่าอาจจะรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นวิทยาทานให้กับทุกท่านเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยว มาชมกันเลยครับว่า จะมีวิธีการปรับอย่างไรนะครับ นี่ก็เป็นไฟแช็กนะครับที่ ที่เราซื้อกันมาตาม ร้านค้านะครับร้านค้าก็คือบางอันเนี่ยก็ ดีไปนะครับถ้ามันดีถ้าอยู่ในสภาพที่ดี แต่อันนี้นะครับเป็นสภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างเช่นนี่ครับเวลาเราใช้งาน ก็คือรู้สึกว่าไฟมันจะ เบาไปหน่อยนะครับนี่ครับ อันนี้ก็คือ เร่งจนสุดแล้วนะครับก็คือได้แค่นี้นะครับ ได้แค่นี้ แต่บางอันเลยไม่ติดเลยนะครับ บางบางบางอันก็คือไม่ติดเลย แต่วิธีที่ปรับนะครับง่ายๆเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีที่จะปรับนะครับ วิธีปรับให้ไฟเนี่ยมันลุกแรงกว่าเดิมนะครับก็คือ ก่อนอื่นเลยอันดับแรกนะครับก็คือเราต้อง แกะหัวนี้ออกครับ นี่ครับแกะออกเลย เนี่ยแกะออกอย่างนี้ครับ แล้วเราก็ลองดูครับปุ๊บอันนี้คือมันเบาไปเราเร่งสุดแล้วเราได้แค่นี้นะครับ แต่วิธีการปรับง่ายๆครับอ่าดูเลยครับ ยก ยกตัวปรับนี้ขึ้นนะครับยก แล้วก็ หมุนกลับนะครับแล้วก็จากนั้นเราก็หมุนกลับมาทางเดิม เห็นไหมครับมันก็จะแรงขึ้น ถ้าเราถ้าเราหมุนกลับมันก็จะเบาลงนะครับ ถ้าเราปรับแล้วยังไม่แรงเราก็ยก ไอ้ตัวที่ปรับนี้ขึ้นอีกนะครับแล้วก็หมุนกลับไป เพื่อให้ไปปรับ วาล์วนะครับหรือว่าตัวหมุนตัวขาวๆนะครับเนี่ยไอ้ตัวขาวๆที่ปรับ ระดับของแก๊สที่ออกมานะครับ เหมือนมันก็เหมือนฝานะครับที่เขาปิดไว้นะครับ เราก็ปรับ หมุนกลับแล้วเราก็หมุนกลับมาปุ๊บ นี่ครับ เอาแรงขนาดไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ ความชอบส่วนบุคคลเลยนะครับ ถ้ามันแรงไปเราก็ปรับคืนนะครับถ้าเราจะให้มันเบากว่าเดิมเราก็ยกเหมือนเดิมครับยกแล้วก็กลับมา ทางบวกนะครับจากนั้นก็เอาลงแล้วก็หมุนกลับไป แค่นี้ครับแค่นี้เราก็ สามารถปรับได้ตามใจชอบเราเลยนะครับนี่ก็เป็น เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับในการ ปรับระดับไฟเช็คนะครับจากนั้นเราก็ใส่หัวเหมือนเดิมเนี่ยโอเคนะครับ นี่เลยเห็นไหม ไฟเราก็แค่นี้เราก็แรงแล้วเราก็มี ไฟแช็ก ใช้ อยู่ที่อยู่ในบ้านแล้วนะครับ คลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่อง ดี้คนวังเหมือนเดิมครับขอบคุณครับผม